ตอนนี้คือเรากดอะไรไม่ได้เลยโอเคมาละเฮ้ย โอเคเราจำไว้นี่คือออม
สวัสดี
นี่คือเรา
อือฮึ
รอคนที่สามมา
บุคคลที่สาม
คนที่สาม
เราจะไม่ตายแล้วกันนะ
ไม่กลัวครับไม่กลัวครับ อย่าหันต่อหน้ากูพอ อย่าไปปิดประตูทับหน้ากูไม่เอานะ เฮ้ยเราห้าม
พี่โทพี่โท
ว่า
หน้าตาเหมือนพี่เลยรูปเนี้ยรูปเนี้ยรูปเนี้ย
ไหนวะ โอ้ไม่น่านะ
รูปเนี้ย <laughs>
What the fuck ให้เกมนี้เราห้ามซ่อนใต้บันไดไหม
ฮะ
ซ่อนไว้เหอะดีแล้ว
เออซ่อนเถอะใช่ว่าเกมเป็นประโยชน์ด่านนั้นมันจะมีตัวซ่อนตัวหนึ่งอยู่เป็นห้องใต้บันได
อุ้ย
คือถ้าเกิดว่าไปซ่อนตรงนั้นน่ะ จะให้ทำอะไรก็ตายผีก็จะไม่ฆ่าเราเว้ยเพราะว่ามันจะบั๊ก โอเคเก็บกล้อง ถือเทอร์โมมิเตอร์โอ้ยค้างไอ้เหี้ย flashlight
โอ้ยค้าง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 
flashlight อันนึงแล้วก็
เอาทำไมมันเยอะจังวะเนี่ย
อะไรดีวะ อะไรวะงั้นกล้องแล้วกันโอเค
พี่เก็บไงนะอ๋อกด E
ผีตอบสนอง everyone จะต้องดูคือ quest ของเราอันแรกถ่ายรูปผีอันที่สองต้องใช้ motion sensor อันที่สามคือ
เปิดเอากุญแจรถให้หน่อย
ห้องที่ต่ำกว่า10 เซลเซียส โอเคงั้นเราเอาตัวเทคไปโอเคไปกัน
กุญแจรถกุญแจรถกุญแจรถ
โอเคไอ้เหี้ยลืมกุญแจ
เอ้ยกุญแจบ้านกุญแจบ้าน
ไป มีแล้วใช่ไหมกุญแจบ้าน
ยัง
ประตูล็อกทำไมอ่ะ
ก็กุญแจบ้านไง
อ๋อนึกว่าหันเหี้ย
ไม่มีใครเดินไปหยิบกุญแจบ้านเลยงั้นเหรอ
หัน
อ่ะ
เอา หาเอ้ย
เออ
พี่โทษเดี๋ยวมาแป๊บนึงได้ปะ
ได้
น้ำหมด
โอเค quickly
อืมเออ
it's professional แล้วมึงจะเอาไอ้ตัวกล้องมาทำไม4อันไว้ในไม่
ฮะ
แย่งแม่ง
กล้องอะไรมาสี่อัน
ไอ้กล้องติดหัวอ่ะ
ก็
มึงรวยใช่ไหมมิ ใครเปิดแล้ววะ
แค่มีตังค์นิดหน่อยครับไม่เป็นไรหรอก
จบละ แล้วก็ปล่อยออกมาคนเดียวนะ ต่ำกว่า10 องศาเด้อ
อุ้ย
อุ้ยไอ้ห่าตกใจขอโทษ
ผีเอ๊ะห้องข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้า
ไหนเร็วจังวะ
10 องศาแถวๆเนี้ย10 องศาแถวๆเนี้ย11 11แล้วเนี่ยแถวเนี้ย
มึงอยู่ตรงไหนเนี่ยข้างหน้าเหรอ เฮ้ยไม่เอาหน้า ไม่เอาหน้าโรบินไม่เอาหน้า
ก็
เฮ้ยจริงจังเปิดไฟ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 
โอ้โหผีมันเปิด
เราเปิดแล้วเราเปิดแล้ว
8 องศาแล้วเริ่มอุณหภูมิเริ่มลดแล้ว เดี๋ยวไปเอาคน
10กูเลยอ่ะตรงนั้นอ่ะ9ไอ้วิน แล้วก็จะเล่นยังไงเนี่ย
ฮัลโหลมาละ
เอ้ยออม
ว่า
ผีอยู่ข้างหน้าผีอยู่หน้าบ้านเลย
โอเคงั้นหนูไม่เข้า
กูว่าหันถ้าหันแล้วกูจะซ่อนไงวะเนี่ยกลัวสงสัยจริงๆเลยซ่อน
เออเราไปไม่เวลามัน active นะเออเวลามันทันปุ๊บให้ประตูเราดีดดีดเราก็เราออกข้างนอก
ไม่แต่คือประเด็นคือเราจะเล่นยังไงวะถ้าเกิดเจออย่างเงี้ย
ก็แค่ปาของไว้หน้าบ้านแล้วก็รอมัน active แค่นั้นพอ
Motion 40 motion ไปเอา motion มา motion ไอตัวสีฟ้า ไปตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้เอาไปอีกตัวหนึ่งอ่ะ มีใครวางสมุดหรือยัง
อันไหน
เอาสมุดไปโยนแล้วอันหนึ่ง
โอเค
จะเอาคนถือไปโยนอีกฝั่งหนึ่ง
อุ้ยเฮียใครถ่ายอะไรวะ
โทษโทษโทษกูผิด
เดี๋ยวเอากล้องไปเช็ค ghost orb ด้วย
แล้วก็เราจะวางไว้ที่ไหนได้บ้างอะตอนนี้ปัญหา เฮ้ยไอ้เหี้ยไฟดับเองวะ
ไม่
ไอ้ห่าตกใจแล้ว แป๊บนึงกูขอ thermo ดิ1 องศา freezing แล้ว
ยังไม่ฟรีต้องติดลบ
เปิดไฟใครปิดไฟวะไอ้เหี้ย
ผี
freezing ออกมาก่อนนะ
อุ้ยเชี่ยเสียงใครปิดประตูใส่กูเปิดประตู
เอ้ย hunt ไอ้เหี้ย
เปิด
เมื่อกี้โดน ghost event ghost event ถ่าย ไว้ทันปะถ่ายไว้ทันปะ
ฮะถ่ายเลย
กูแวนชีเปล่าแป๊บนึง
ผี
ไอ้เหี้ยเมื่อกี้ ghost event ดูดิ ghost event ไอ้ห่าไม่มีกล้อง อ๋อไม่ได้ถ่ายไว้เมื่อกี้
ไม่ได้เอากล้องไป
เวนจริงๆเลย thermo ขยะไอ้เหี้ยโยนไว้ก่อนโอเคเมื่อกี้ดู เมื่อกี้มันเด้งอ้วทะลุอ่ะ
เมื่อกี้สะดุ้งเลยอะพี่แล้วแบบปิดประตูใส่กูเฉยเลยโอ้
เออไม่เราไม่ได้ปิดนะผีแกล้งเปล่า เราเคยเจอผีแกล้งอย่างเงี้ยหลายทีแล้ว
ผี เวลาผีมัน activate ผีมันจะปิดประตู
แต่นั่นคือต้องการ motion sensor เยอะๆเลยเว้ยเพราะมันจะวางไงไม่รู้อะ motion อะ
ข้างประตูไง ฮัลโหลมากันแล้วหน่อยเวลาผีมัน active จะได้ถ่ายได้
ใคร แป๊บนึงดู ghost event ไปด้วยนะ ไม่ใช่ดู ghost event ดู EMF 5ถ้ามัน hunt กูซ่อนนะ
นี่แหละวิธีเช็คกล้องง่ายฟีดแล้วฟีดแล้วฟีดแล้ว
ฟีด อ่ะแป๊บนึงจดก่อนไม่ใช่นี่ละตัวเฮียอะไรวะไอ
ตอน
Revenant โอเค freeze แล้วก็ เราเดาว่าตอนนี้ไปดูไอ้นี่ดิ อะไรนะ sanity
เป็น demon หรือเปล่า แม่ง active ตั้งแต่เริ่มเกมเลย
80อ่ะ ออมเป็นคนโดน ghost event แต่ทำไมมึง100วะ
อืม
ไม่น่าใช่ไม่ใช่ demon แล้วเพราะว่า sanity ยังเต็มหมดเลยไม่ใช่
ไม่ demon active บ่อยแค่ active บ่อย sanity สูงไม่เป็นไรแต่ active บ่อยแค่นี้
แล้วตัวอะไรที่มัน sanity ตกวะ Yurei เหรอ
Yurei
อ๋อ Yurei เมื่อกี้มัน ghost event ตรงไหนประตูเออ แป๊บนึงนะ
ไป เราจะมา
ใครก็ได้ fingerprint ไปดูให้หน่อย เอา fingerprint หน่อย
เดี๋ยวเอา spirit box ไปไว้
ฮะ
เอา fingerprint ให้หน่อยเดี๋ยวเราเป็นเดี๋ยวเราขอไปติด motion ก่อนแล้วก็เตรียมถ่ายผี
เอาอะไรนะ
ตัวดู ลายนิ้วมืออะ ไอไฟฉายม่วงอะ
เออไอ้ไฟม่วงๆนี่ใช่ไหม
ใช่ Are you here?
อันไหน ไม่ใช่อันนี้เฮ้ย
Where are you? Where are you?
Are you friendly? Are you friendly? อุ้ยเฮียเฮีย How old are you?
I'm fine thank you and you อ๋อไม่ใช่โทษ
ไปกันไหมต้องส่องทั่วๆต้องส่องทั่วๆโดยเฉพาะจุดที่ผีน่าจะเล่นได้เช่นประตูหรือว่า
หน้าต่าง
ที่ต่างๆเกลือไหมเกลือ
เดี๋ยวเราขอเช็คก่อนเอาแป๊บหนึ่ง
เออ
อันเดียวไม่น่าเช็คได้นะกดรับอะ
ได้ใครก็ได้ปิดไฟข้างในหน่อยข้างในมันจ้าเหลือเกิน
วาง ปิดไฟข้างใน
ปิดหนูไม่อยากจะปิดแล้วอ่ะ
ไปด้วยกันไปด้วยกัน
ไปไปไปด้วยกันไปด้วยกัน
หันก็
ปิดแล้วออกมาออกมา
เอาไว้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 ปิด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 
เปิดปิดไปก็ได้ ให้เปิดไว้เผื่อมี
เดี๋ยวเช็คเลย
อ่ะเปิดเปิดเปิด
ghost event เอ้ยเผื่อนั่นแหละเผื่อ
เอ๊ะเปิด เอ๊ะได้ยินเสียงว่าได้แสงอะไรแวบๆเข้ามาจากข้างใน
เมื่อกี้กูเปิดไฟฉายนิดนึง
เออ เปลี่ยน
ฉันเปิด glow stick ไว้ไอ้เหี้ย
เอากูหนูเปิดเองพี่ หนูหยิบผิด
จบละ
Glow stick glow stick เอาไปปาในห้องก็ได้นะเผื่อเช็คว่ามันใช่ Wraith ปะมันมี Wraith ปะ
แป๊บนึงนะมี Wraith หรือเปล่ามี Banshee Wraith Demon ไอตัวที่น่ากลัวนะ Banshee Wraith Demon ยังอยู่ นี่มันจริงไม่น่ากลัวหรอกมันแค่ทำคนขวัญเสียเฉย
อืม
ไม่ใช่ EMF5 แน่นอน
มันต้องใช้ทฤษฎีขึ้นสี่ลงสี่อ่ะ
ก็มันไม่ได้ขึ้น4ลง4อะเรามองสักพักหนึ่งแล้ว แต่แค่ตอน Ghost Event มันขึ้นเป็น10แค่นั้นอะแต่เดาว่าน่าจะเกิน10ตอน Ghost Event อะ
เดี๋ยวก่อนขึ้นสี่เลย มันไม่ได้ขึ้นสี่แสดงว่าไม่มี EMF ไว้มันแค่ขึ้น มันแค่สาม
แล้วตัวไหนแป๊บนึงนะเราเดาได้ก่อนว่าตัวไหนเป็น EMF5 บ้างวะ ไม่ใช่ แป๊บนึงกูขอหาตาราง EMF5 ก่อน แชร์ที่การเล่นเนี่ย
หนูอยากรู้อย่างอ่ะพี่
ว่า
คนคิดเกมเขาคิดอะไรอยู่ตอนเขาทำเนี่ย
เฮ้ยแต่น่าสนใจดีนะ Freezing ใช่ไหมFreezing แล้วไม่ใช่ EMF5 ไม่ใช่ Phantom แน่นอน ตัด Phantom ได้ตัวหนึ่งแค่ Phantom นะ แล้วก็ตัด Yurei ได้ตัวหนึ่ง ตอนนี้คือเป็น Mare Demon Banshee แล้วก็ Wraith เอาเกลือไปวางจะตัด Wraith ได้
ไม่คือเขาเรียกนะถ้าเอาเกลือไปวางแล้วมันต้องมีรอยเท้าเดินอยู่รอบๆอ่ะเขาเรียกเดินเดินอยู่รอบๆมัน ถ้ามีรอยเท้าไม่ได้อยู่ที่ที่มันเหยียบนะแต่รอยเท้าอยู่รอบๆมัน รอบๆที่มันเหยียบ
ยัง มันมี Ghost Writing ไหมถ้า Ghost Writing ตัดได้แค่ Demon เว้ยตัวนี้ EMF 5ตัด Banshee ทิ้งได้หนึ่งนะ ตอนนี้เราขาดหนึ่งนะเอาใหม่นะ ตอนนี้เหลือแค่ Mare Demon เหลือแค่ Mare Demon แล้วก็ Wraith ตอนนี้เหลือแค่ Mare Demon แล้วก็ Wraith
แม่มีกดออฟ
Mare Demon Demon V E แล้วกันกูเขียนไม่ถูกไอ้เหี้ย ถ้ากดได้จะตัดไปอีกตัวหนึ่ง
แล้วมียังไม่มีกดออฟเลย
ไม่เจอเปล่า ตอนนี้เราต้องเร่งมือสักหน่อยแล้วเพราะว่าเดี๋ยว หมดโปรเฟสอะ What the fuck ผีชื่อ
ผี
ต่อไปแป๊บนึงนะทุกคน
หืม
เอา motion ไปวางดิ ไปวางอีกแล้วก็เอาเกลือ
ฮัลโหล
fingerprint พยายามมองไม่มีป่ะ fingerprint อะ
เดี๋ยวต้องเอา motion มาวางไว้ข้างๆประตูอะง่ายสุดเป็นที่ที่ผีเดินผ่านไว้สุด
ตอนนี้ยังมีโอกาสเป็น fingerprint อยู่ป่ะวะ อันนึง demon Mare ยังมีโอกาสเป็น fingerprint อยู่นะต้องหา fingerprint ดีๆ ไปไหนกันละไอห่าเอ้ยไปนู่นกันละ ยังไม่มีอยู่ ไปเข้าไปพร้อมกันเข้าไปพร้อมกัน
กินยาหน่อยก็ดีนะถ้ามันใกล้หันได้แล้ว
มีเข้าไปเลยเข้าไปเลยเดี๋ยวกูตามไปทันทีถ้าเกิดเป็นเข้าไป คุยผีดิคุยผี
เอ้ยอ ยู่ดีๆ motion ติดเอง motion น่าจะติดแล้วแป๊บนึงเดี๋ยวขอไปดู
Are you here? Are you here?
motion หน่อย
แน่ใจว่าฉันติดนะ
ไม่รู้อะแต่ motion มันติดทั้งที่เรายังไม่โดนอะแป๊บนึงเดี๋ยวขอไปดู ยัง
ไอเวนวาง motion ดิมึงพูดอย่างเดียวมันจะวางมันจะติดปะล่ะ
ไม่เรา
มา
แป๊บนึงเดี๋ยวย้าย motion ไป motion ข้างประตูหรือผีอยู่ข้างในลึกๆวะ
เร็วๆเข้ามาเข้ามาเร็วๆเร็วๆ motion เกลือ fingerprint
เดี๋ยวเอากล้องไปเพิ่มแป๊บนึง
มีไม่เอาตีนเหยียบไปเลยเข้าไปเลยเข้าไปเลย
อุ้ยเหี้ย
เข้าไปดิกลัวอะไรล่ะเร็วๆออกมาทำไมเข้าไป
แป๊บนึง
ไปพร้อมกัน
ไป
เอากล้อง
ออกมา
พี่โทษเข้าไป
อ่ะนี่กูยืนมันก็ไม่เข้ามากันเนี่ยเข้ามามาข้างในอีก
เข้ามา
จะได้วางไหมเนี่ย เข้ามา อ่ะห้ามออกนะ ใครจะวาง motion sensor ไหม
เราไม่ได้พกเราเอามาแต่
วางเกลือใครจะวางเกลือ
ไม่ได้เอามา
ไม่เอามาไหม
ไม่ได้เอามาเอามาแต่ไฟฉาย
ก็บอกให้เอามาไม่เอามากันอ่ะ motion อ่ะไอ้เกลือ เอาไปข้างนอกไปเอา motion กับเกลือมา ออกมาไป
แล้วหนึ่งเราเอาไฟฉายเช็คไอ้นี่มาอยู่
เร็ว
เดี๋ยวไปหยิบ motion กับเกลือเองก็ได้ครับ
ไปละเดี๋ยวมาหนึ่งนะ ยังไม่ถ่ายรูปผีนะต้องถ่ายให้ได้ละ เดี๋ยวเราหยิบเกลือให้ละ ไปหยิบ motion มาแล้ววางด้วย
Motion ผ่านแล้วไม่ต้องแล้ว
ฉันผ่านแล้วโอเคเกลือ
เรือเมื่อกี้ motion ติดตรงข้างในเลยตรงกำแพงเลยตรงกำแพงชั้นในเลย
ไปวางเกลืออีก ข้างในเหรองั้นก็ไปวางข้างในเราวางข้างนอกไปแล้วเกลือ เราเผื่อวาง
ไม่ตรงข้างหน้า motion ข้างด้านในอ่ะ
ออมตรงนั้นไม่น่าใช่ที่ซ่อนนะตรงนั้นอะต้องตรงนี้ไม่ใช่เหรอ ให้ผิด แล้วไม่เปิดไฟกันอ่ะ ถ้าไม่เปิดไฟ sanity ตกก็หันจริงๆอ่ะไม่ได้ซ่อนอ่ะ
จริงควรจะไปกินยาก่อน
เอาไว้หาไปไหน
ฮัลโหลมาละ
เปิดไฟด้วยนะข้างหลังเดี๋ยวมันหัน ไม่ใช่มันหันอยู่คนเดียวนะ
พี่อยู่ไหนกันนะ
อยู่ข้างนอก
โอเค
ขอเช็คก่อน คิดว่าจะเป็นเวทป่ะ เออมิกไปวางเกลือยังมิกเข้าไปดิ ใครวางยัง ไปวาง ช่วยกันเล่นหน่อย เข้าไปพร้อมกัน โอเค
แป๊บนึงจะหมดละ
โอ้จบแล้ว มีกี่อันวะเนี่ย
3 อัน
กินไม่หยุดเลย
เรามาทันแล้วถ่ายรูปเลย
ดูไปเด้อตรงนี้ซ่อนได้ใช่ไหมตรงเนี้ย
อ่าฮะได้
แน่ใจนะแล้วว่าถ้าทำต้องกล้องตกมันไม่น่าหันใช่ไหมถ้าทำกล้องตกอ่ะ
อ่าฮะ
มันจะไม่ฆ่าใช่ไหม
อ่าฮะ ถ้าไฟดับโดยไม่มีสาเหตุทั้งบ้านอ่ะอันนั้นอ่ะคือ crucifix ติด จริงๆใครก็ไม่รู้อ่ะ
ติดแล้วไอ้ห่า ผีไม่เหยียบอ่ะผีไม่เหยียบอ่ะ ผีไม่เหยียบเกลือ Are you here?
ประเทศไทยมีผี อยู่ แน่เลย
Are you here?
ติดลบ
ไปหยิบไหมไปหยิบไหม Can you hear my voice? Are you here? Show yourself. มันมีคำว่าอะไรบ้างวะ
How old are you? ปาลงพื้นเลยเราจะได้พูดด้วย
อ่ะ
Where are you?
How are you?
O แป๊บนึง Can you show yourself แป๊บนึงนะขอพูด Can you show yourself ไม่ น่าจะปิดแล้วมั้ง Hi Panic One กูพูดคำแล้วมันเนี่ยไอ้เหี้ยแป๊บนึงนะ Are we alone? No ไม่รู้แล้วไอ้สัส
โอ้มันจะหันละ
Are you angry? Are you friendly? Stupid bitch.
ฮัลโหลมาแล้ว
ฮัลโหลเข้ามาเลยเข้ามาเลยใกล้หาละดู sanity ให้หน่อยได้ปะ
ฮะ
sanity เท่าไหร่แล้วตอนนี้ เดี๋ยวเข้าบ้านมาแล้วสูงแล้วเหรอ
ศูนย์ อ่า
เหี้ยแล้ว เหี้ยแล้วหันแน่เลยเข้ามาเร็วๆเร็วๆเลยน่าจะหันแล้ว
ให้เข้าไปเหรอ
ตอนนี้ตี้ใครศูนย์นะตอนเนี้ย
เอะอ๋อไม่ใช่โทษดูผิดอัน
โหศูนย์เหี้ยอยู่
ไม่ศูนย์ไม่ศูนย์ไม่ศูนย์โทษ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 
เท่าไหร่เท่าไหร่
เท่าไหร่
เท่าไหร่
เอาของใครอ่ะ
ทั้งสองคนแหละ
เร็วๆเลย เออ
พี่โท 33
หัน
หันนั่นถ่ายทศ
จริงแล้วหันจริงแล้วไอ้เหี้ย
ถ่าย นั่นถ่ายสิทศ
พี่มิก41แล้ว พี่โท35 32 3อยู่30 40อะ
เอ้ย เอ้าติดได้ติดแล้ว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  ติดตัวเป็นต้นเลยไอ้เหี้ยผีหรือแม่วะตัวโคตรตัวเป็นเหี้ย
กราฟ10แล้วอะ
จะแม่ตอนนี้หันอยู่
นะ
ผีไล่เนี่ยมันวิ่งวิ่งเนี่ย
ที่หนูอยู่ข้างนอกไฟตรงหน้าต่างกระพริบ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 
ก็มันล่าไงคือตอนนี้พวกไอ้ชิบหายลืมเรียนภาษาไทย เลยมา6 นาทีแล้วเนี่ย
ขอโทษ
อืม กระพริบใหญ่เลย
ก็หมดแล้วไอเวน
อย่าถ่ายเยอะเปลือง
หมดแล้ว เฮ้ย เฮ้ย
อะไรพี่โทเกิดอะไรขึ้น
จบก็ทีดิวะ มันหันอยู่ตอนนั้นหันอยู่
โอเคเลิกถ่ายละ
อุ้ย
ออกเร็วๆเลยกูไปแล้ว30 วิเดี๋ยวมันหันซ้ำอีกรอบกูกลับแล้ว
เร็ว
คุยหมดแล้วยังแล้วนี้เนี่ยนะเรารู้ยังว่ามันคือตัวอะไรตัวนี้รู้ยัง
เอ้ย EMF เอ้ยผีเล่นสมุดผีเตะสมุด EMF 3ผีไม่เขียนแต่ผีเตะสมุด
ตอนนี้ถ่ายผีได้แล้วจบแล้ว
ไม่ผีมันเตะสมุดเมื่อกี้เนี่ยตอนแรกสมุดมันอยู่นี่มันเตะไปตรงนั้น
แล้วคิดว่าตัวอะไรได้บ้างอะตอนนี้
น่าจะมันมียูเลเนี่ยใช่ไหมเนี่ย
ยูเลไม่มีในช้อยแล้วเพราะว่ายูเลมันไม่มี EMF 5 ขาด EMF 5 ไป น่าผีมันไม่ดีดอะผีไม่ดีดไอ้เหี้ย
แป๊บนึงนะ L มีโอกาสเป็น Wraith นะ
แต่มันไม่น่า แต่เมื่อกี้มันไม่ได้ลอยได้นะเมื่อกี้
ไม่ Wraith ไม่ผีทุกตัวไม่ลอยแล้วโทษ
เออว่ะ
ไม่ที่เข้ามาถึงผีลอยได้ก็คือมันจะลอยได้เหมือน AI มันจะแปลกๆ แป๊บนึงนะ Wraith เดี๋ยวอะไรนะ
อันนี้มีอะไรมั่งอะที่เจอได้
ตอนนี้คือเราไม่รู้เลยมีทั้งหมด6ตัว Wraith Phantom Banshee Mare Demon Yurei
เอ้ย Yurei ฮัลโหล Yurei มี Ghost Orb กับ แค่ Ghost Writing เองนะ
แต่มึงไม่เห็นอะไรเลยตอนนี้ Ghost Writing มันก็ไม่ได้เขียนนี่
ต้องรอ wait a minute
เกมนี้แม่งแปลกมากเว้ย Writing ก็ไม่ได้เขียน มี Freezing อย่างหนึ่งละ ขอเปิดต่อให้หนึ่งนะ Ghost Writing ก็ไม่ได้เขียน ตอนแรกคือ Freezing อ่ะมี Phantom Yurei Mare Demon Banshee แล้วก็นี่ ตัดถ้ามี EMF 5จะตัดทิ้ง Phantom กับ Banshee ไปจะเป็น Yurei Mare Demon แล้วก็ Wraith ถ้าตัด Ghost Writing ไปจะตัด Demon ไปเป็น จะมีแค่ Mare แล้วก็ Wraith ตอนนี้ที่เจอ
เอามีโอกาสเป็น
Mare กับ Wraith
มันไม่ใช่ Mare เพราะว่า sanity เราร่วงแล้วมันถึงจะ hunt
ยังไงนะ
มันไม่ใช่ Mare ดูจากสภาพแล้วเพราะ Mare hunt ได้ตั้งแต่
Mare Mare
sanity ได้แต่ตั้งแต่มืดแล้ว
เอ้ยจะบอกว่า Mare มัน hunt ได้บ่อยใช่ไหม
มัน
อ๋อมัน hunt ตอนที่มืดได้
อ่ะฮะ แต่อันเมื่อกี้ไฟในห้องสว่างมากเลยนะ
แต่มันแค่ lower chance นะ
ฮะ
แต่มันแค่ lower chance เฉยๆนะโอกาสแค่ต่ำส่วน Wraith ไม่ขออ่าน Wraith นิดนึงอ่าน Wraith Wraith
เอ๊
Wraith จะแทบไม่ได้ยินเสียงเท้าเลย
เขาแก้ใหม่แล้วเขาแก้ใหม่แล้วได้ยินเสียง
Wraith มัน มีปฏิกิริยามันแพ้เกลือ
แต่มันยังไม่เหยียบเกลือไงมันก็เลยไม่แพ้
มันไม่เหยียบแล้วเปล่าเพราะมันรู้ว่ามันแพ้หรือเปล่า เป็นผีที่โหดที่สุดในเกม เพราะว่ามันจะสามารถพุ่งทะลุสิ่งของได้ ทะลุกำแพงได้
เอ้ยผีเหยียบแล้ว เกลือสองจุดเนี่ย
เดี๋ยวเป็นไงเป็นไงเป็นไง เป็นไงล่ะ มี fingerprint ไหม ตอนนี้เหลือแค่2ตัวมึงนะ
ยัง
เป็น Mare กับไอ้นี่ใช่ไหม Mare กับ Wraith
หรือตัด
Mare กับ Wraith
หรือตัด Mare ทิ้งไปเลยเพราะว่า Ghost Orb ไม่มีวี่แววของ Ghost Orb
ไอหาถ้า Wraith จริงนี่กูโกรธเลยนะ Mare เออใช่แต่ต้องเป็น spirit box ด้วย แต่ Wraith ก็ spirit box นะ คือทั้งคู่ตอนนี้ spirit box หมดเลยเว้ยแต่มันไม่ตอบ
นี่เป็นหรือบอกบักหรือเปล่า
เรารู้ละแล้วว่าออมต้องเป็นคนคุย
ฮะ
ออมต้องมาคุยกับผี
ทำไมอ่ะ
คุยหน้าประตูคุยหน้าประตูก็ได้ไม่เป็นไรหรอก
เชื่อเราไปคุยแล้วไปซ่อนข้างในไอ้ซ่อนตรง ห้องใต้บันไดอะห้องใต้บันไดผีมันฆ่าเราไม่ได้อยู่แล้วห้องใต้บันไดอะ
ต้องคุยยังไงอ่ะคุยไม่เป็น ใช้อะไรคุย
อ่ากดตัว V กับตัว B พร้อมกันแล้วก็คุยต้องปุ่มอะไรนะ
กดตัว V ก็ได้หรือ B ก็ได้
ตัว V อ่ะงั้นกดทั้งคู่ไปเลยก็ได้มั้งถามว่าถามอะไรก็ได้แบบ how are you are you here เออ are you here ก็ได้
เดี๋ยวเอา spirit box ไปวางหน้าประตูก็ได้ไม่จำเป็นต้องไปซ่อนข้างในแล้ว อีกอย่างหนึ่งพอข้างในมันมีโอกาสที่วิ่งไม่ทัน ถึงจะซ่อนเนี่ยซ่อนก็ตาม
แน่ใจว่ามันไม่ถ้าฮันมันก็แค่นั่งอยู่ในบ้านเว้ยแล้วก็พอฮันจบปุ๊บก็วิ่งออกมาทันอยู่แล้ว30 วิอ่ะ
เราเพิ่งย้าย crucifix
หนูต้องไปเหรอ
เราเพิ่งย้าย crucifix ให้
เราเชื่อเรา
ไม่เป็นไรหรอกเราเพิ่งย้าย crucifix ให้
ไปตรงไหนอ่ะ
อ่ะ อ่ะงั้นทุกคนตามมาตามเรามามิกด้วยมิกตามมาเข้ามาข้างในตรงนี้ อ่ะ นั่งคุยตรงนี้กัน
อ่ะ นั่งย่อ
มีสองอันแล้วไอ้ห่าเอ้ย อ่ะ ย่อแล้วคุย Are you here ถามไป
กดตัวอะไรนะ
กดตัว V
แป๊บนึงนะพี่เสียงมันดังมากเลย แป๊บนึงนะ
แต่คุยกับผีต้องกดตัว B เหรอคุยกับผีอ่ะ
V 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 หรือ B ก็ได้
เออ V V
V หรือ B ก็ได้ ได้หมด
เชื่อกูกดทั้งคู่ไป
อ่ะได้ได้พูดว่าอะไรนะ
แต่ถ้ามันไม่ Are you here
Are you here ใช่ปะ
พูดแล้วเหรอแล้วกด
ไม่ยังไม่ได้กดยังไม่ได้กดยังไม่ได้กดไงถามไง
ต้อ งกดตัว V กับ B อ่ะ
Are you here ใช่ไหม
โอเคอ๋อได้
โอเค
ใช่ใช่
ไอผีโง่อ๋อไม่ใช่โทษ Are you here
ฮัลโหลฮัลโหลอันนั้นตรงนั้นไม่ปลอดภัยนะขยับเข้ามาในซอกตรงนั้นผีจับคอได้ แล้วชิบหายเลย
ถามใหม่ดิ Are you here
Are you here here
พูดชัดๆลองดูดิ
พูดไม่ชัดตรงไหนฟะ
ชัดๆดีๆอ่ะอ่ะงั้นเอาไป
ฮะ
เอาไปเลือกเลยว่าจะพูดคำไหน
ไหน
มีเป็น10เลยนี่ส่งไปละ
โอเค ไหน
อุ้ยเหี้ย
<laughs> แป๊บนึงเปิดในโทรศัพท์ดีกว่า
ผีเกิดตรงไหนอะคะเนี่ย
หาแล้วหาแล้วหาแล้ว
เอ้ยเอ้ย
ผีเกิดตรงไหนอะ
หาแล้วหาแล้วหาแล้ว
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
ใจเย็นใจเย็นห้ามขยับห้ามขยับใจเย็นมันฆ่าเราไม่ได้มันฆ่าเราไม่ ได้
Where are you? Where are you?
อยู่ข้างหน้าไงขึ้นไป แล้ว You my
You my friend Are you friendly Are you friendly ไอ้ควาย
Are you Are you ผีโง่
อ้าวแล้วถ้ามันไม่ตอบงี้มันจะเป็นตัวอะไรได้บ้างวะ
นั่นน่ะมันอยู่ข้างหน้านั่นน่ะ กระพริบกระพริบกระพริบนั่นน่ะ
เลิกแล้ว กลับไหม
กลับเลยก็ได้ไปเดา
กูกลับละ
ไปไป
เดาเดา
มีเวลา30 วิ
เดาแล้วกลับเลย เพราะ
กลับเถอะมันจะเป็นเวทจริงดิ
ไม่รู้อ่ะ
ช่วยหาหน่อยดิ มันต้องมีตัวอื่นดิช่วยคิดหน่อย
ไม่คือเราต้องไปเรียนแล้วไม่งั้นเราโดนเช็คขาดเลยโดนแม่ด่ายับเลย
เออ ก็ได้ก็ได้ มันคือรถแล้วมันกลับบ้านไง ปุ่มไหนวะ
ฮะ
ปุ่มไหนกลับบ้านนะ
เราแป๊บหนึ่งขอเลือกเวทแป๊บหนึ่งถ้ามันไม่
อ่า เออลืมเลิกเวททิ้งไว้ เราใส่ว่ามันกลับบ้านยังไงบอกว่าได้ป่ะเราอยากกลับบ้านบ้างอะเรา
นี่ไงปุ่มตรงนี้ ปุ่มตัวเลขตรงนี้
ตรงไหนตรงไหน อ๋อ ไอ้เหี้ยออกไงออกไง
ฮะ
ชิบหายละ เหี้ยละเลิกเบรกกันหรือยัง
เลิกแล้วอ่ะ
อ๋อกดอีกทีเป็นการออกใช่ไหม
แต่ถ้าเกมมันโหลดไปแล้วก็ไม่ทันแล้วนะ
ไปดิสัตว์ <laughs> กูไม่น่าใช่เบรกแน่เลยว่าไหม
ใช่
ยังไม่แปลกๆอ่ะใช่เหรอ
ไม่รู้น่าจะไม่ใช่นะเพราะว่าเราเดา
ขอให้เป็นเบรเด้อ
มั่วๆกัน
มันไม่มีตัวอื่นแล้วเว้ยกูตัดไปเรื่อยๆแล้วอ่ะ
เอ้า
ถูกเฉย
ใช่เหรอ
เย็ดเข้กูพอละไอ้ กูสะใจละ
พอใจแล้วเดาแค่นี้พอแล้วเดี๋ยวเราขอไปเรียน